やるのか貴様。行くぞ。ばばばばば。行くぞ。ばばばばば。
ワンピースバウンティーラッシュ。
เอาแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi RedCard นะผมก็มาอยู่กับตัวละครคนยักษ์อีกตัวหนึ่งกันบ้างนะผมซึ่งรอบนี้นะผมเป็นตัวละครสายโล่สีดำนะผมโบกี้นั่นเองนะฮะทั้งข้อดีทั้งข้อเสียหลักๆเกี่ยวกับขนาดตัวเนี่ยผมได้พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะผมก็จะเหมือนกับตัวละครดอลลี่ก่อนหน้านี้ทุกอย่างเลยนะผมอะไรที่ดอลลี่ทำได้นะผมตัวละครโบกี้ก็ทำได้เช่นกันนะผมพวกมุม skill ต่างๆ หรือ bug ต่างๆนะฮะก็สามารถทำเหมือนดอลลี่ได้หมดเลยนะผมแต่สิ่งที่ต่างกันเลยก็คือสไตล์การเล่นนั่นเองนะผมของดอลลี่เนี่ยจะมีอิสระในการเล่นมากกว่านะผมเพราะว่าไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องกันธงนะผมหรือพื้นที่ธงใดๆเลยนะฮะเราเดินเล่นได้อย่างสบายนะผมแต่ของโบกี้เนี่ยข้อจำกัดคือมันเป็นสายโล่นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องพยายามกันธงให้ได้นะผมเลยยิ่งจะทำให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นเป้านิ่งได้ง่ายมากๆนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกไปไล่ฆ่าหรือไล่กระทืบคนได้เหมือนดอลลี่นั่นเองนะผมก็เลยจะทำให้ตัวละครตัวนี้เล่นแบบอึดอัดนิดนึงนะผมแต่ว่าในแง่ของประโยชน์ต่อทีมของเรานะผมตัวละครตัวนี้ถือว่ามีมากกว่าดอลลี่อย่างแน่นอนนะผมด้วยความที่เป็นสายโล่แล้วนะผมสามารถทำงานประสานกับตัวละครน้องงูในทีมเราได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมก็ถือได้ว่าเป็นสายโล่ที่ดีรองลงมาจากน้องงูแล้วนะฮะสามารถรับมือกับตัวละครอย่าง Shanks ได้ดีมากๆนะผมแต่ว่าข้อเสียเลยนะผมย้ายธงลำบากมากๆนะผมน่าจะลำบากมากกว่าทุกตัวละครในเกมเลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่ามันมีการ dodge ได้นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้ขาตายแบบสุดๆไปเลยนะผมมากที่สุดในเกมแล้วนะฮะส่วนทางด้านของตัวละครสายวิ่งที่เราต้องระวังใน meta นี้เลยนะผมก็คือรุจิเลยนะผมตัวเดียวที่เราต้องระวังหนักๆเลยนะผมเพราะว่าสายวิ่งใน meta เนี้ยเราสามารถจัดการเขาได้หมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Shanks หรือว่าโรเจอร์หรือว่าบูโน่เนี่ยเรารับมือได้หมดนะผมแต่รุจิเนี่ยเขาตีตัดทะลุ def เราได้นะผมเขาตีเราแรงมากๆนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีนะผมสำหรับตัวละครรุจินะผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครสายหมัดนะผมก็จะมีจาบ้านะผมเอ็กยามาโตะเอสฮอกอันเบอร์อะไรประมาณนี้นะผมที่สามารถตีทะลุ def ได้นะผมหรือว่าโจมตีใส่เราได้แรงมากๆเลยนะผมอันนี้ต้องย้ำก่อนนะผมอันนี้ผมเล่นในเลเวล80นั่นเองนะผมมันอาจจะไม่ได้ถึกมากพอนะผมถ้าเวล100เนี่ยมันจะถึกกว่านี้เยอะนะผมมันอาจจะกันได้มากกว่านี้นะฮะแต่ว่าหลักๆที่ผมเจอตัวละครเหล่านี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะโดน damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะผมแทบจะแบบล้มทั้งยืนแล้วนะผมและอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะผมที่ตัวละครเราอาจจะต้องกลัวพวกตัวละครมี skill warp นะผมเพราะว่าตัวเราใหญ่เกินไปจนมองไม่เห็นนะผมว่าเขาจะเข้ามา warp ใส่เราหรือโจมตีเราตอนไหนนะผมบางจังหวะเราต้องเดาเอานะผมมันเลยจะมีความลำบากมากๆเลยนะผมเพราะตัวละครเรามันบังมุมวิสัยทัศน์เรานะผมจาบาโดดเข้ามาใช้ skill ดัชนีเหล็ก10 นิ้วใส่เราเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะผมว่ามัน warp มาตอนไหนนะผมบางทีอาจจะไม่เห็นใน map ด้วยซ้ำนะผมมันอาจจะโดดเข้ามาใส่ตรงกลางท้องเราแต่ว่าด้วยความที่มุมกล้องมันบังนะผมเราเลยมองไม่เห็นนะผมอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ลำบากพอสมควรนะผม ส่วนทางด้านของเซตเหรียญนะผมที่ผมใช้ในตอนนี้นะผมจะเป็นไคโดโลกับคิงอีเวนต์นะผมส่วนออฟจะค้าๆกันไปนะผมก็จะมี HP Attack แล้วก็ Defense นะผมแต่ที่จะเน้นเลยนะผมก็คือ Attack นั่นเองนะฮะเพราะตัวละครตัวนี้ damage ค่อนข้างที่จะเบาเกินไปนะผมบางจังหวะเราอาจจะต้องใช้ damage ในการปิด score kill ศัตรูนะผมหรือว่าทำให้เขาหยุดดึงธงคือการฆ่าเขานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม Attack ให้เขาสักนิดนึงนะผมจะได้หวดแรงๆนะผมส่วนทางด้านของ sup นะผมก็จะเป็น sup ผสมเหมือนเดิมนะผม sup ก็จะประมาณ 159.5% นะผม tag โซออน4 tag นะผมก็จะมี Attacker หมวกฟางโซออน New World นั่นเองนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน gameplay เลยแล้วกันนะผมว่าตัวละครโบกี้เนี่ยจะสามารถทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างใน meta ปัจจุบันนะผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับด่านบาราเจสเตทนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราดึงธงแรกแล้วก็เติมเกรดไปก่อนนะผมให้สายวิ่งของเราเนี่ยทำงานไปก่อนเอา โอเคสายวิ่งมี2ตัวนะผม Shanks ตัวหนึ่งก็เลยใจดีดึงธงให้นะผมเดี๋ยวเราปวดหลังนะฮะกลัวเราจะต้องก้มไปเด็ดธงไงมันจะลำบากนะผมเขาก็เลยดึงให้ซะเลยนะผมไม่เป็นไรให้กันได้ผมเพราะว่า Shanks ก็ต้องการฮาคิเหมือนกันก่อนจะเข้า fight ใช่ไหมล่ะแต่จริงๆ skill 2ก็มีฮาคินะนายโอเคมีคนมาหามีคนเปิดประตูเดี๋ยวจามไปก่อนทีนึงครับผมเอาหมุนเอาหมุนให้เต็มที่หมุนเลยผมรอหมุนผมรอได้ผมรอได้ไปไหนล่ะครับผมเอาหายเลยเรียบร้อยผมทีเดียวพอนะฮะมันต้อง dodge หลบเอาไม่ใช่กลิ้งหลบนะผมมันล็อกหัวได้นะผม skill หนึ่งของตัวละครตัวนี้ผมเดี๋ยวเราเติมเกียรติธงการไปก่อนนะครับผมน่าจะต้องเฝ้าธงนี้ยาวๆเลยนะผมดูจากทรงแล้วนะครับผมมันจะมีไคโดวิ่งมารอเลยฮะตัวเล็กเหลือนิดเดียวนะผมจะกระแย่นะผมมาเลยมังกรแล้วนะนั่นมังกรหรือเปล่าเอาทุบบินเนี่ยผมโดนขวานจามหัวไปหนึ่งทีนะผมเลือดโดนตัด max เลือดด้วยนะผมพอโดนตัด max เลือดเนี่ยเราค่อนข้างสบายนะผมเพราะว่าตัวละครเรานะผมถ้าเกิดว่าตัวละครที่โดนตัด max เลือดมาโจมตีเรานะผมเราสามารถเด้งเลือดกลับคืนมาได้ 3% ทุกคิดที่เขาตีเข้ามานะผมพร้อมกับลด stack attack ได้ด้วยนะครับผมก็เลยทำให้เราค่อนข้างสบายหรือ chill จัดๆนะผมถ้าเกิดว่า skill โดนศัตรูนะผมก็ทำให้ศัตรูตัด max เลือดไปก่อนก่อนที่จะเข้า fight กับเราได้เนี่ยยิ่งดีนะผมมันจะทำให้เราถึกโคตรๆนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ไคโดเขาไม่กล้าเล่นกับเราเลยไปเอ้ยโอ้โหไม่ทันมองไอ้ลุจิมันเดินมาหลังเคสมาจะเล่นใช่ไหมนายจะเล่นใช่ไหมขวานไปก่อนเลยหนึ่งทีเอาไม่เข้าชาร์จครับผมอย่ามั่นใจในรถ damage มากนักนะโอ้โหมัน dodge ได้เดี๋ยว perfect guard มาก่อนนะผมมาเล่นกันมาเล่นกันเถอะเอ้ยใครโอ้โหบูโน่มาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว2ตัวเลยเหรอทีละตัวทีละตัวใจเย็นใจเย็นแล้วก็หวดเลยเอาแตกหนึ่งครับผมบูโน่แตกไปเหลือลุจิยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมันอยู่ไหนละมันอยู่ไหนละอยู่ไหนละล้มทับหรือเปล่าตั้งการ์ดแต่มันไม่ตีไงเอาฟาดเข้าฟาดเข้าไป ไม่เป็นไรเราอยู่เราอยู่เอ้ยไม่ตีอีกแล้วไม่ตีแล้วขวานจามไปเลยแต่ว่ามัน dodge ได้มันพิ้วเกินโอ้โห ไคโดมา แล้วซัดเราสปิวเลยใจเย็นใจเย็นนายใจเย็นรุจิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะปล่อยไม่ปล่อย จะปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเราหวดนะเอาโดนเอาโดนโดนเต็มๆนะผมโดนสั่นไหวด้วยยังไงเราสวยงามมากครับหนวดขาวเอาเราหินมากันให้พอดีก็สวยดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรเขาตีเราเด้งด้วยครับเห็นไหมเราเด้งด้วยรัวๆเลยผมเพราะเขาโดนตัดแม็กเลือดแล้วก็ perfect guard แล้วก็เลือดเต็มจามไปหนึ่งที แล้วเตรียมเลย ชาร์จรอชาร์จรอจะไปไหน จะไปไหนเราโอ้โหโดนสองนะผมแต่ว่าแตกหนึ่งนะผม Shanks ร่วงไปข้างล่างนะฮะแล้วมีอีกตัวตั้ง perfect guard รออยู่เลย แล้วก็หวดด้วยขวานธรรมดาตีเข้าไปครับผมตีเข้าไปครับผมเหลืออีกหนึ่งตัวมาก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเข้าไปครับผมแตกไปอีกหนึ่งนะผมแล้วโรเจอร์มาอีกไงไม่กลัวต่อคิวกันเข้ามาต่อคิวกันเข้ามาเอาดึงธงแบบนี้เหรอเอาขวานจามไปหนึ่งทีครับผมรอเลยฮะน่าจะทันแล้วผมเรายื้อได้อยู่แล้วนะผมเอาจะมาดึงธงใช่ไหมได้เลยตีย่น cooldown ตีย่น cooldown ตีย่น cooldown skill หนึ่งแล้วก็หวดเต็มหน้าแล้วผมก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
そろそろ取りに行こうか。Onepiece。
โอเคผมมาอยู่เกมที่ 2 กันบ้างนะผมกับด่านแชนโดล่านะผมมี Shanks ถึง2 Shanks เลยนะผมทั้ง Shanks หมัดทั้ง Shanks วิ่งนะฮะโอเคไม่มีรุจิแล้วก็ชิลเดี๋ยวผมขอเด็ดธงก่อนนะผมแล้วก็เติมเกตก่อนนะฮะมาดูว่าเพื่อนเราจะดึงกลางได้ไหมนะผมถ้าดึงกลางได้เดี๋ยวผมเข้าไปเติมนะผมถ้าไปทันนะเอาดึงได้ด้วย แต่ว่านะผมจะไปทันหรือเปล่าไม่รู้นะผมเดินก่อนฮะค่อยๆเดินฮะมันต้องใช้เวลานิดนึงครับคนยักษ์มาเดินช้าผมหมาเข้ากลางได้ก็ตั้งการรอแล้วก็จามหัวไปหนึ่งทีแล้วก็เตรียมตัวตั้งช้าแล้วหวดเลยครับผมไม่รู้โดนใครโดน Shanks นะผม Shanks อีกตัว Shanks อีกตัวแล้วหนีเลยนะผมโอ้โหอะไรกัน เราเลยไม่ได้เล่นเอามีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ perfect guard ไปก่อนนะผมแล้วก็หวดหวดเข้าไปเต็มๆนะผมนั่น Shanks ร่างเก่านี่หว่าเฮ้ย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 ทำอะไรเราเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่นไม่หยุดบ่นไม่หยุดแล้วเรารอเด้งเลือดคืนมานะผมจากไอ้ตัวนี้แหละคาคุเหรอคาคุเหรอมาบีบอยอะไรครับผมเอาขวานไปกินนะฮะเกตตรงนี้เต็มแล้วนะผมขออนุญาตไปชาร์จเกตธง2แป๊บหนึ่งนะผมจะมีคนมาหรือเปล่านะผมให้โอเด้งเขากันไปก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้นะผมเรารอเติมเกตก่อนนะเอาคิดรอมา คิดว่าจะสู้กับคนยักษ์ได้ใช่ไหมเราชาร์จรอแล้วผมโผล่มาปุ๊บผมหวดหน้ายู่เลยเอามันเป็นเลงนิกะเวนเอ้ยไม่โดนนะผมถ้าโดนนี่น่าจะมันอยู่นะผมขอแบบเน้นๆนะเอาขวานไปกินแล้วกันเอาทีเดียวหายเลยคิดรอโอ้โหติดบุ๊ทพอดีด้วยเอานิกะบาจลังหมัดใหญ่แล้วไงหมัดใหญ่แล้วไงจะกระทืบอะไรเราคนยักษ์นะเว้ยจะมาขัดอะไรครับผมมานิกะมาเล่นกันหน่อย perfect guard แล้วก็เตรียมตัวหวดไม่ทันนะผมก็จบไปเที่ยวร้อยผมสำหรับเกมที่2ผมเกมอย่างไวเลยนะฮะ
そろそろ取りに行こうか。Onepiece。
โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านเดิมเลยนะผมก็คือด่านแชนโดล่านั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำหน้าที่สายโล่ที่ดีนะผมเรามีสายโล่ถึง3ตัวด้วยกันเลยนะผมแต่ว่าขอธง2ละกันนะฮะเพราะว่าธงแรกเนี่ยให้หนวดขาวไปผมเขาน่าจะส่งหินมาช่วยเราได้นะผมขอดึงเด็ดธงไปก่อนนะผม สวยครับผมรอนะฮะโอ้ธงกลางไม่ได้แต่ว่าโรเจอร์มาตั้งการรอแต่มันไม่ตีโอเคยืนรับเต็มๆให้ผมเด้งเลือดกลับคืนมาสู้ได้อยู่แล้วก็ขวานจามหัวไปดีครับผมเอาโดนตัด max HP แบบนี้ก็สวยเลยเราชาร์จรอแล้วผมรอหัวแบบเต็ม steam โอ้โหไม่โดนทำไมไม่โดนวะน่ะอะไรกันครับเนี่ยย่น cooldown ย่น cooldown ย่น cooldown ดึงเสร็จก็หายไปซะขอหวดเต็มแรงสักทีแล้วก็เด็ดธงคืนนะผมเด็ดคืนฮะช่วยกันเด็ดครับช่วยกันเด็ดสวยครับผมลุกขึ้นมาโรเจอร์มาเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกทีเอามันไปตีหนวดขาวชิบหายแล้วจามหัวไม่โดนเฮ้ยเลือดเลือดเลือดไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บเราเก็บ สวยครับผมเราเก็บได้ก่อนโอ้โหคนจำเบ้าว่ะไม่เป็นไรอยู่นอกธงเราก็อึดอยู่เอาสั่นสั่นแบบนี้ก็ขอตีฟรีอีสปอร์ตสักทีเกือบแตกอ่ะสองคนช่วยกันลุมฮะลุมกระทืบมันลุมกระทืบมันลุมกระทืบมันเอาไม่เป็นไรครับผมไม่เจ็บเท่าไหร่ครับผมเตรียมตัวเลยจะจับธงเหรอจะจับธงเหรอเอาหายไปไหนวะมองไม่เห็นโอ้มันวิ่งตั้งการ์ดแล้วก็จามอีกสักทีเอาต้องแตกแล้วแหละจังหวะนี้ผมจามหัวก็แรงอยู่นะผม 17,000เลยนะฮะโอ้แต่เมื่อกี้คือผมหวดอะผมมองไม่เห็นนะว่ามันทำอะไรอยู่นะผมเมื่อกี้มันล้มหรือมันอะไรวะทำไมไม่โดน damage เลยนะผมเดี๋ยวเราเดินมา support เพื่อนแล้วกันเอ้ยมีคนดึงกลางให้อย่างนี้ก็สวยดีครับผมให้น้องงูกันธงไกลธงใกล้ไปนะผมเรากันธงกลางนะผมเพราะน้องงู warp มาตรงนี้ไม่ทันนะก็จะเป็นอะไรที่แบบโคตรจะลงตัวเลยนะผมเนี่ยเห็นไหมน้องงูก็บิน warp ไป warp มาได้ผมส่วนเราก็กันกลางอย่างเดียวก็พอใครจะมายุ่งฮะทั้ง Shanks ทั้งโรเจอร์เข้ามาเลยผมพร้อมที่จะหวดเต็มแรงไงเอาไปไหนวะน่ะอุ้ยใครปาดผมอย่างเงี้ยทำไมตีทะลุกำแพงมันเยอะจังวะฮะปล่อยออกไปเฮ้ยอย่าให้มันดึงอย่าให้มันดึงสวยครับผมกันไว้กันไว้กันไว้โรเจอร์อีกตัวหนึ่งใกล้แตกใกล้แตกก็ตั้งอุ้ยมันมีหินมันมีหินมันเลยไม่ติด perfect guard นะผมอ้าวตายหมดเลยนะผมทั้งโรเจอร์ทั้ง Shanks นะเอาว่าเติมเกจชิวๆไปนะผมโคตรจะ combo เลยนะผมน้องงูกันธง D ไปแล้วก็ว้าไปธง B ได้นะผมส่วนเรากันธงกลางนะผมหนวดขาวก็แค่กันธง A นะผมเท่านี้ก็ไม่มีใครเอาธงจากพวกเราได้แล้วนะผมนอกจากว่าโรเจอร์มืดเนี่ยมันจะไปบุกธง A นะผมเดี๋ยวตอนนี้ขอบวกก่อนแล้วกันนะเอาติดทีม boost มันไม่ไหวต้องอยู่เฉยๆมันเบื่อไงโว้ยเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยว โอ้โหไม่น่าเลยนะผมห้าวเองไงจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงกลางตรงนี้เราก็รอดแล้วนะผมแค่ยืนเติมเกจชิวๆไปนะฮะคืออันนี้เราพลาดจริงๆครับผมไม่ควรออกมาอย่างนี้นะครับจริงๆถ้ารอได้รอดีกว่าครับผมเพื่อประโยชน์ของทีมนะฮะแต่ว่ายังไงเขาก็ดึงธงกลับมาไม่ได้แล้วนะผมก็น่าจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะฮะก็เดินเติมชิวๆครับผมเดินเข้ามาช่วยน้องงูฮะแล้วก็ตั้งการ์ดโชว์ไปหนึ่งทีผมก็จบไปที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe